คำตอบเลยนะ เมื่อวานทำตัวอย่าง3ข้อแล้วก็การบ้านแล้วด้วย x เป็น1 y เป็น2 z เป็น3ได้เท่ากันไหม ได้ไม่เท่ากัน ได้ไม่เท่ากันแสดงว่าพวกเราผิดพี่เชื่อใจน้องมากกว่า <laughs> x เป็น1เป็น5 y เป็น2เป็น6เป็น11 11ลบบอก3เหลือ8 x เป็น1เป็น2บวก4บวก4บวก6เป็น10ใช่ x เป็น1 y เป็น4เป็น5 5บวก3เป็น8ใช่ถูกต้องคำตอบถูกแล้ว เพราะคำตอบที่ทดสอบในสมการย่อมเป็นจริงเป็นจริงทั้ง3สมการแสดงว่าใช้ได้
แต่คำตอบก็เนี่ย
ทีนี้เพิ่มเติมเข้าไปว่า เพิ่มเติมนะครับว่า ถ้าเราพูดถึงสมการ ax เท่ากับ b แล้ว นะครับตรงนี้เราเรียกว่าสมการ ax เท่ากับ b นะถ้าเราเขียนในรูปแบบนี้เป็น5 2 1 5 2 1 3 1 2 ลบ1 2 1 คูณกับ x y z เท่ากับเมตริกซ์คำตอบคือ8 18 เทียบตำแหน่งตรงนี้เราเรียกว่า a นะฮะทั้งก้อนนี้เรียกว่า a อันนี้เราเรียกว่า x คือเมตริกซ์ตัวแปรเรียกว่า x เมตริกซ์คำตอบเรียกว่า b มันเลยเป็นสมการ ax b ไอ้ที่เราแก้สมการเมื่อกี้กันก็คือการที่ยก a ไปเรียกว่า a inverse แก้สมการโดยใช้ inverse ช่วย เราเรียกสมการรูปแบบว่าสมการคนที่ตั้งชื่อว่าเครเมอร์ เครเมอร์ชื่อคนตั้งนะฮะเครเมอร์ เครเมอร์ วิธีการของเครเมอร์ถ้าใช้ inverse มาช่วยเราคือยก inverse ขึ้นไปคูณกับคำตอบเราเรียกว่าเมตริกซ์โดยแก้สมการเมตริกซ์แก้สมการโดยวิธีเมตริกซ์โดยใช้ inverse มันมีอีกวิธีหนึ่งนะครับของเครเมอร์บอกว่า ถ้าเราใช้สมการ x เท่ากับ b แล้ว x เท่ากับ b แล้ว ค่าของ x ที่ได้นี่นะครับ อย่าง x 1เนี่ยเราจะหมายถึง ตัวแปรตัวแรก x 1หมายถึงตัวแปรตัวแรกนะครับ x 1ก็คือ x x 2จะหมายถึงตัวแปรตัวที่2ก็คือ y x 3จะหมายถึงตัวแปรตัวที่3ก็คือ z นะครับ x y z ก็ x 1 x 2 x 3ในความหมายของสัญลักษณ์เครเมอร์นะครับเขาบอกว่าคำตอบของสมการโดยเครเมอร์นั้นจะเกิดจากนะครับ xi จะเท่ากับ det ของ ai หารด้วย det a นั่นคือวิธีการแก้คำตอบโดยใช้ det มาช่วย นะอีกวิธีหนึ่งของเครเมอร์บอกว่าถ้าเราต้องการคำตอบของสมการแล้ว ให้ใช้ det AI หารด้วย det A det A คือ det ตัวแรกของเมตริกซ์ตรงนี้ det A คือ det ตัวแรกของเมตริกซ์ตรงนี้ นะครับเราลองดูซิว่าถ้าเราใช้โจทย์เดียวกัน det A คืออะไร det A คือตรงนี้นะครับถ้าเราเอามาพูดถึง det A ปั๊บมันจะหมายถึง หา determinant ของ5 3 ลบ 1 2 1 2 1 2 1 หา det ออกมา คูณลงเป็น5คูณลงเป็น6คูณลงเป็นลบ4ลบด้วยคูณขึ้น ลบ1คูณขึ้น20คูณขึ้นบวก6เดตที่ได้ เป็นเท่าไหร่6ลบ6หายเป็น1 1เจออีกเป็นเท่าไหร่25ลบ25ลบ25กับ7ลบ5กับลบ7 7ลบด้วย25เหลือ18ลบ18ได้ลบ18เราเรียกตัว det A แต่คำว่า det A 1มันจะหมายความว่า det A 1มันจะหมายความว่า ให้เอาเมตริกคำตอบนะครับให้เอาเมตริกคำตอบตรงนี้ไปแทนในหลักที่1ของเมตริก A เอาเมตริกคำตอบไปแทนในหลักที่1ของเมตริก A มันจะเป็น88ตรงนี้นะครับ88ตรงนี้ เอาไปแทนในหลักที่1หลักอื่นๆเขียนเหมือนเดิมทุกประการ หลักอื่นๆเขียนเหมือนเดิมทุกประการ ลบ1 2 1เราทำเดตออกมาก็จะได้ลบ18เหมือนเดิมถ้าทำแล้ว นะทำเดตเราเรียกตัวนี้เดต A 1ถ้าเราเอาคำตอบไปแทนในหลักที่2เราจะตั้งชื่อว่าเดต A A2 นะฮะ5 2 1เหมือนเดิม5 2เหมือนเดิมเอา8 48มาแทนในหลักที่2เพราะว่ามันเป็นเดต A2 นะครับแทนในหลักที่2อย่างเงี้ยถ้าเอาไปแทนหลักที่3เราก็เรียกว่าเดต A3 ตรงนี้ตำแหน่งอื่นก็เหมือนเดิมทุกประการ เดตที่ได้ออกมาจะเป็นลบ36ลบ36เดต A3 เดต A3 ก็หมายความว่าเอาไปแทนในหลักที่3มันจะเป็น5 2 1 3 1 2 8 18เมื่อเราทำเดตออกมามันจะเป็น ลบ54ลบ54เพราะฉะนั้นไอ้ค่า x 1ที่เราต้องการนะครับ x 1หมายถึง x เนี่ยมันก็จะเกิดจาก det a 1ถ้าเราต้องการ x 1ก็แปลว่าเอา det a 1หารด้วย det a ถ้าต้องการ x 2ก็แปลว่าเอา det a 2หารด้วย det a ถ้าเราต้องการ x 3ก็แปลว่าเอา det a 3หารด้วย det a เพราะฉะนั้น det a 1ที่เราได้จากเมื่อกี้เป็น <coughs> ลบ18เอามาตัดกับลบ18มันก็ได้1 det a 2ลบ36หารด้วยลบ18มันก็ได้2 det a 3ก็คือลบ54หารด้วยลบ18มันก็ได้3ออกมา เราเรียกอีกรูปแบบหนึ่งของเครเมอร์โดยวิธีการแก้สมการโดยใช้ det แก้สมการโดยใช้ determinant นะครับเอามาเรียง รู้ไว้ทุกมุมนะครับแต่อาจจะคล่องเรื่องมุมใดมุมหนึ่งก็ได้แต่นิยมในม.ปลายนะครับเขานิยมใช้วิธีการแก้ det โดยใช้วิธีแก้สมการโดยใช้วิธีเครเมอร์ det มากกว่าใช้ det แบบเครเมอร์ไม่ค่อยนิยมใช้ inverse ไม่ค่อยนิยมใช้ inverse เพราะเด็กจะไม่คล่อง inverse เขาก็เลยไม่นิยมแต่จริงๆถ้าเราฝึก inverse เหมือนที่เราเล่นกัน ทำในบรรทัดเดียวได้ให้เป็นสมาธิดีๆมันก็โอเค มันก็เร็วเร็วเหมือนกัน ลองดูซิ พี่จะเพิ่มเนื้อหาเข้าไปอีกอันนี้เพิ่มเติมเข้าไปแล้วนะครับตรงนี้เรามาดูความหมายในทฤษฎี det นะครับเครเมอร์บอกว่า เมื่อไหร่ที่เราเจอสมการ ax เท่ากับ b ที่เราเรียกว่าสมการเครเมอร์ สมการเครเมอร์ นะฮะ สมการเครเมอร์นั้น ทฤษฎีบอกว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่ det a เป็น0มันจะหมายความในภาษาทฤษฎี det ว่าไงครับ จากที่เราแก้สมการน้องเห็นว่าถ้า det เป็น0 det a เป็น0คือ det ของเมตริกซ์สัมประสิทธิ์ det ของเมตริกซ์สัมประสิทธิ์เป็น0เราจะเห็นว่าค่า x ค่า y นะครับค่า x 1 x 2 x 3ค่า x ค่า y ค่า z นั้น มันจะหารด้วย det a ทุกตัวเลยใช่หรือไม่มันเกิดจากการเอา det a 1หาร det a เอา det a 2หาร det a เอา det a 3หาร det a เพราะฉะนั้นถ้า det a เป็น0ปั๊บ0เป็นตัวหารมันจะไม่มีนิยามนะครับจากเครเมอร์บอกว่า ค่า xi ตรงเนี้ยมันจะเป็น det ai หารด้วย det a นะ det a ตรงเนี้ยเมื่อ det a เป็น0ปุ๊บจะไม่มีความหมายภาษาสมการก็เลยบอกว่า ถ้า det a เป็น0สมการ ax เท่ากับ b จะ ไม่มีคำตอบ จะไม่มีคำตอบ ไม่มีคำตอบ หรือ ถ้ามี จะมี คำตอบ หลาย ชุด จะมีคำตอบหลายชุด จะมีคำตอบหลายชุด ในกรณีที่ det A เป็น0คำตอบหลายชุดมันจะหมายความอย่างนี้ว่าถ้ายกตัวอย่างง่ายๆนะครับตัวอย่างง่ายๆว่าถ้าเราพูดถึงสมการ2คูณ2 A เป็น2คูณ2นะอย่างเช่นอย่างเงี้ย A เป็น2คูณ2และเมตริก x B ก็จะเป็น1เท่าไหร่นะ B คอลัมน์2คูณ1ใช่ไหมเมตริก x นี่เป็น2คูณ1ด้วย เนี่ยถ้าสมการมันเป็นสมการ2คูณ2มันได้เกิดสมการลักษณะนี้ขึ้นถ้าเราเจอในม.3 จำได้ว่า สมการเส้นตรง2เส้นขนานกัน นะฮะ a 1 x บวก by บวก c เท่ากับ0เนี่ยเป็นสมการเส้นตรง2เส้น ax บวก by บวก c 2เท่ากับ0เนี่ย สมการเส้นตรง2เส้นถ้าชุดของ x 2ชุดนี้ ax บวก by ax บวก by ชุด2ชุดนี้เหมือนกันทุกประการและ c ไม่เท่ากับ c 1ไม่เท่ากับ c 2 c 1ไม่เท่ากับ c 2ก็แสดงว่าเส้นตรง2เส้นนี้ขนานกัน ขนานกันและเป็นขนานกันคนละเส้น เป็นขนานเส้นตรงขนานกันนะครับขนานกัน คนละเส้น ขนานกันคนละเส้นเมื่อขนานกันคนละเส้นเราแก้สมการก็คือเราแก้สมการหาจุดที่มันตัดกัน ถูกไหมครับเป้าหมายที่เราแก้สมการหาค่า x ค่า y ค่า z คือหาจุดตัดระหว่างเส้นตรงกับเส้นตรงถ้าสมการ2ตัวแปรนะสมการเส้นตรงตรงเราหาจุดตัดเมื่อมันไม่มีจุดตัด นะฮะมันก็จะหาคำตอบไม่ได้ นั่นคือกรณีที่เบส A สมการไม่มีคำตอบหมายความอย่างนี้ไม่มีจุดร่วมกันระหว่างเส้นตรงกับเส้นตรง สมการนี้ไม่มีคำตอบ ไม่มี คำตอบนะครับคำตอบนี่คือเคสแรก สมการ ax เท่ากับ b เมื่อเราแก้แล้วจะไม่มีคำตอบก็เมื่อเส้นตรงสองเส้นมัน ขนานกันคนละเส้น แต่ทีนี้มันจะมีเส้นตรงอีกชนิดหนึ่ง ถ้าเราสังเกตตรงนี้มันจะเป็นว่า ถ้า c1 เท่ากับ c2 จากข้อความเดียวกันนี้นะครับมาเท่ากันมันเส้นตรงสองเส้นที่ขนานกันมันกลายเป็นเส้นตรงสมการเส้นตรงสองเส้นที่เท่ากันทุกประการ เมื่อเป็นสมการเส้นตรงสองเส้นเท่ากันทุกประการก็แสดงว่ามันมีเส้นที่มันตัดกัน ที่มันมีจุดร่วมกันกี่จุดครับ infinity จุดไหม เส้นตรงสองเส้นมันทับกันอยู่ กรณี C1 กับ C2 เท่ากัน มันจะหมายถึงกรณีที่เส้นตรงสองเส้นทับกันเมื่อทับกันจะมีจุดตัดจุดร่วมตรงนี้มหาศาลเขาเรียกว่าถ้ามีจะมีคำตอบหลายชุดคำตอบคือจุดทุกจุดที่วิ่งอยู่ตรงนี้แหละครับคำตอบจะมีคำตอบอยู่หลายชุดหมายความอย่างนี้นะครับเส้นตรงสองเส้นทับกัน นะเส้นตรง สองเส้น ทับกัน เส้นตรงสองเส้นทับกันมันก็เลยมีคำตอบเป็น infinity คำตอบมี คำตอบ อนันต์ อันเดียวกันกับคำตอบหลายคำตอบนะครับ มีคำตอบหลายชุด นั่นคือความหมายในกรณีที่ det A เป็นศูนย์ในสมการเชิงเส้น2ตัวแปรหรือสมการเครเมอร์2ตัวแปร สมการเครเมอร์2ตัวแปร ทีนี้ถ้าเราขยายความว่า ทบที่1บอกว่าอย่างนี้ถ้าทบที่2บอกว่า ทบที่2บอกว่าถ้า det A ไม่เป็นศูนย์ ถ้า det A ไม่เป็นศูนย์แล้ว นะครับสมการ xi เท่ากับ d det ai 1หารด้วย det a ตรงเนี้ย a 1หารด้วย det a ตรงเนี้ยสมการจะมี นะครับ สมการ ax เท่ากับ b จะมี คำตอบ และมี ชุดเดียว และมีชุดเดียวนะครับสมการจะมีคำตอบและมีชุดเดียว หมายความเป็นไงเมื่อกี้เราพูดถึงเส้นตรงสองเส้นขนานกันคนละเส้น สมการจะไม่มีจุดตัดไม่มีจุดร่วมเมื่อมีจุดตัดไม่มีจุดร่วมก็แสดงว่าไม่มีคำตอบใดๆแต่ถ้าสมการสองเส้นขนานกันและทับกันแปลว่าเส้นตรงสองเส้นทับกันจะมีจุดตัดเกิดขึ้น infinity จุดนะครับมีคำตอบอนันต์แต่ถ้าบอกว่า det A ไม่เป็นศูนย์ มันจะหมายถึงเส้นตรงสองเส้นตัดกันที่จุดจุดเดียว นะครับ ax 1บวก by 1บวก c 1เท่ากับ0เนี่ยตัวเลขชุดนี้นะครับเนี่ย ax 2 x บวก b y 2บวก c 2มันเป็นเส้นตรงกันจะมีจุดตัดเกิดขึ้นจุดเดียวอันนี้คือคำตอบที่เราต้องการนี่คือจุดคำตอบจุดตัดกราฟมันจะมีจุดเดียว เหมือนที่เราแก้การบ้านเรียกแก้การบ้านสมการเส้นตรงสองเส้นตัดกันจะมีจุดตัดเกิดขึ้นเพียงจุดเดียวความหมายคือตรงนี้เพราะเราทำแล้วเดทไม่เป็นศูนย์แม้แต่ข้อเดียว ก็แสดงว่ามีค่า x ค่า y ออกมาชุดเดียวชุดเดียวทำไมเรียกเป็นชุดเพราะว่ามันมีทั้ง x และ y เป็นหนึ่งคู่คำตอบเราเลยตั้งชื่อว่าชุดคำตอบ เพราะเป็นสมการสองตัวแปรเรียกว่าชุดคำตอบ นะครับนี่คือความหมายของมัน ใครงงก็ถามนะในความหมายเชิงลึกของมัน ภาษาทฤษฎีนี้บางหนังสือส่วนใหญ่จะไม่ได้เขียนไว้ระดับม.ปลายจะไม่ค่อยเขียนไว้ นะครับจะไม่ค่อยเขียนไว้ระดับม.ปลายจะไปโผล่ที่มหาลัยแต่มันมีหลายสนามที่มันเอาส่วนนี้มาถาม และเด็กก็งงในความหมายของมัน ทีนี้พี่จะลองขยายความไปที่3มิติบ้างทำไม2มิติเพราะมี2ตัวแปร x y 2ตัวแปรถ้า x ตัวเดียวเราเคยเรียนแล้วถ้าตัวเลขบนเส้นจำนวนเป็น x ตัวเดียวก็คือ1มิติถ้ามีแกน x แกน y เกิดขึ้นเรียกว่า2มิติมีค่า x ค่า y แต่ถ้ามีค่า x ค่า y ค่า z เกิดขึ้นนะครับ มันก็จะเป็น3มิติมี x มี y มี z เป็น3มิติเกิดขึ้น ใน3มิตินะครับที่จะขยายความว่า ถ้าใน3มิติมันจะหมายถึงอะไรสมการเชิงเส้น2ตัวแปรเป็น3ตัวแปรไอ้3ตัวแปรที่เราเล่นๆตรงนี้นะครับ ที่เราเล่นๆตรงนี้เนี่ยอย่างพี่ใช้ตัวอย่างโจทย์ข้อนี้ ถ้า3ตัวแปร ถ้า3ตัวแปรมาที่ตรงนี้นะครับ เราจะสมมติว่า เมื่อไหร่ผมอยากให้เราจินตนาการตามนิดหนึ่งสมาธิอยู่กับพี่นิดหนึ่งครับเดี๋ยวค่อยส่วนตัวกัน ตรงนี้เวลาเราพูดถึงจุด คือปลายปากกา ปลายปากกาเรียกว่าจุดนะฮะจุดแต่พอน้องยิงแสงผ่านจุดเข้าไป ยิงแสงผ่านจุดเข้าไป